สบ,สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องเวิสุขุมสุขนมาพอกันอยู่ป่าหัวหน้านาะพี่น้องเนาะสิพาอันนุ่มมิ่มนี่นาแล้วก็น้องๆเพื่อนน้องผอมด๋อยตุ๊กตาเผินสิพากันไปเคียนงัวพี่น้องบอกง่ายๆก็คือไปหยาดง้อแหละเพราะว่าย่ามนี้เป็นย่ามเขาเนาะตอนนี้ก็อยู่หัวหน้าเขาเองเนาะเบื้องนี้กัเบื้องนี้ฝสร้างเบื้องนี้ก็แม่นเขาอยู่หัวหน้าเขาเนาะตอนนี้ก็ ไปหยางง้อง้วกับผูกใบพี่น้องเพราะว่าเป็นย่ามหาย่ามหน้า,าก็จะเอากระหาผูกงอ้อใบน้องหยาดไปกินเขาเขาย่ามกลางเว้นกับไปเคียนหรือว่าไปหยาดเห็นละหยาไปบอนไม้น้องบนที่มี่หยาดอนเกาแล้วเป็นกินหยาเบิร์แล้วเพิ่นกับยืนซื้นอยู่ที่ขึ้นโมยี่หยากินเนาะพวเพิ่นกับมวนได้พี่น้อง พอเพื่อนกำมวนดูกร้านกระดาษเพื่นมาหากันวันเสาร์วันจีนเพ่นจังไรมาหากันเนาะเพส่นสิโอ้ยหาเห็ดปู่เอาเเสินดิมมีดอกลูกมันบวกิดสวงนี่ไปพี่น่องไปเบิงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออ้ยพยงาอกปงนอยมาไห่อกระปู ทางไปหางัวเนาะทางเขาไปบอนผูกง่วตอนนี้ก็มาหอดบอนผูกเพื่อนผูกง่วไหวแล้วเนาะเอาง่วตัวนี้ของมะอันนั้นมนเนติลูก ก็เพื่อนกับเคียนง่วมือหนึ่งสามเถื่อตอนเศร้าแล้วก็ตอนสวยตอนแรงเนาะตอนเศร้าห้องก็เออกอกากแรงตอนสวยก็คือตอนนี้แหละไม่ใหญ่ตอนแรงก็แม่นเอาเขาฟูกไใอยุค างเขาห่มในติดอกโอ้มันไก่ห่มอยู่ ของและห่ะมาบ้างเลยลูกมันสิบัาทจะหัน